ถ้าจะปลูกพืชปลอดสารพิษ จะต้องมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้ประจำบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Life ปลูกผักข้างบ้านแบบง่ายๆสไตล์คนเมือง ถ้าเราจะปลูกพืชอินทรีย์หรือพืชแบบปลอดสารพิษ เราก็ควรที่จะต้องทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เอง เพราะว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เอง เรามาทำความรู้จักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่ามันคืออะไร และมีประโยชน์ยังไงกันค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆ ที่พบได้ทั่วไปตามธรรมชาติ ทั้งในดินและในน้ำ ทำหน้าที่กำจัดของเสียก๊าซและสารพิษต่างๆ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือ พืชผักจะปลอดภัยไร้สารเคมี เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช ช่วยย่อยสลายแร่ธาตุในดิน เมื่อพืชนำมาใช้แล้วก็จะทำให้โตไวขึ้น ทำให้พืชผักใบเขียว สวย สด ไม่เหี่ยวง่าย พืชผักจะโตไวแข็งแรง รสชาติออกมาดี พืชดูดซึมสารอาหารได้มากขึ้น ทำให้พืชผักแข็งแรง พืชจะต้านทานโรคต่างๆที่จะมาจากดิน การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบไม่มีหัวเชื้อ ก็จะยากหน่อย เพราะบางครั้งอาจจะไม่เป็นสีแดงเลยก็ได้ น้ำที่ใช้ก็จะใช้น้ำจากที่ต่างๆ น้ำคลอง น้ำฝน แต่สำหรับคนกรุงใช้น้ำประปาก็ได้นะคะ กรอกใส่ขวด แล้วก็ตากแดดไว้สามวันขึ้นไปแล้วค่อยมาทำนะคะ เพื่อให้คลอรีนระเหยไปก่อน การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบไม่มีหัวเชื้อ ก็จะดีอยู่อย่าง บางครั้งอาจจะได้สีอื่นๆขึ้นมา เช่น สีเขียวหรือสีน้ำตาล สีม่วง วิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบไม่มีหัวเชื้อ คราวที่แล้วใช้ไข่ผสมกะปิแล้วก็ผงชูรส หมักใส่ขวด สามวัน แล้วค่อยเอามาทำ แต่คราวนี้จะลองไม่หมักดู ดูซิว่าถ้าไม่หมักมันจะกลายเป็นสีแดงไหม เริ่มแรกคราวนี้เราก็จะมีเหมือนเดิมก็คือมีไข่หนึ่งฟอง แล้วก็มีกะปิ ตักไปสักประมาณครึ่งช้อนก็ได้ ผสมกับ ผสมกับน้ำเปล่า คนให้ละลาย พอคนกะปิกับน้ำเปล่า จนเริ่ม ละลายแล้ว คราวนี้เราก็ เอาไข่ที่เราเตรียมไว้ หนึ่งฟอง มาใส่รวมกัน แล้วก็ ผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะ คราวนี้จะลองเติมน้ำปลาไปด้วย อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เนื่องจากคราวนี้เราจะไม่หมัก สามวัน ก็เลยเพิ่ม น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ เผื่อที่ว่ามันจะแดงได้เร็วขึ้น เพราะเราจะไม่หมัก พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ก็จะลองทำดูเลย เราจะมาทดลองดูว่า คราวนี้ ถ้าไม่หมักกะปิไข่แล้วก็ผงชูรสไว้สามวันก่อนที่จะมาทำ ทำเสร็จทันที แล้วเราก็มากรอกใส่ขวดเลย น้ำในขวดนี้ก็จะเป็น น้ำประปาซึ่ง กรอกใส่ขวดมาแล้ว สามวันแล้วก็ตากแดดไว้เพื่อให้คลอรีน ระเหยออกไป อันนี้เราก็จะลอง กรอกใส่ขวด หนึ่งช้อนโต๊ะ แต่คราวนี้อยากจะลองดูว่า ถ้าเกิดเรา ใส่ ให้อาหารลงไป สองช้อนโต๊ะ กับหนึ่งช้อนโต๊ะ อันไหน จะแดงเร็วกว่ากัน คราวนี้ก็มาลอง สองช้อนโต๊ะ ดูซิว่า จะทำให้แดงเร็วขึ้นไหม ทำไปแล้วเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะว่า การทดลองนี้จะเป็นยังไง จะแดงไหม ให้อาหารเสร็จแล้วก็เขย่าขวด เขย่าขวดแบบนี้ทุกขวด เขย่าให้ครบทุกขวด แล้วก็เอาไปตากแดดนอกบ้าน สี่ขวดแรกที่ให้อาหารสองช้อนก็จะเป็นสีเข้มหน่อย วันแรกๆก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง สียังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ พอวันที่สิบสาม อยากจะให้แดงเร็วๆ ก็เลยเอาไปวางไว้ที่พื้นปูน แล้วก็นอนตะแคงด้วย มันร้อนจัดร้อนมาก แต่สีก็ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอีกเหมือนเดิม ขวดสีเขียวและขวดสีแดงอันนั้นวางเป็นพร็อพไว้เฉยๆนะคะ สามขวดนี้ก็คือ ให้อาหารช้อนเดียว เหมือนกับว่าวางตากแดดแล้วสีมันอ่อนลง วันที่สิบสี่ก็เลยลองเปลี่ยนใหม่เอามาตั้งขวดไว้เหมือนเดิม ก็ดูก้นขวดก็จะเริ่มมีสีแดงแล้ว สี่ขวดนี้ก็คือที่ให้อาหารสองช้อน ที่ก้นขวด ก็จะเริ่ม มีสีแดงเล็กๆ พอที่จะเป็นกำลังใจ ในการทำต่อไป หลังจากวางในแนวนอนเพื่อที่จะให้มันแดงเร็วๆ ให้มันร้อนจัดๆแดงเร็วๆ ปรากฏว่าไม่ได้ผลก็เอามาแนวตั้งดูก่อน ว่าจะเป็นยังไง มันก็ยังมีท่าทางว่าจะแดงขึ้น ส่วนขวดสีเขียวๆสองขวดที่วางเอาไว้นี้ไม่ใช่นะคะ วางเป็นพร็อพไว้เฉยๆ สามขวดนี้ก็คือที่ให้อาหารหนึ่งช้อน ก็ยัง พอแดงบ้าง ก็ยังพอเป็นกำลังใจในการทำบ้างนิดหน่อย เริ่มรู้สึกว่า ควรอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการวางขวดซะแล้ว เพราะวางแบบนี้ทำไมสีมันอ่อนลง พอเอากลับมาวางบนกำแพงเหมือนเดิม กลายเป็นว่าเริ่มมีสีแดงหนึ่งขวด มาจากขวดที่ใส่อาหารเพียงแค่หนึ่งช้อนเท่านั้น ฉะนั้นการให้อาหารหนึ่งช้อนหรือสองช้อน ให้ไปสองช้อนก็ไม่มีประโยชน์ พอวันที่ยี่สิบก็กลายเป็นสีแดงสดแล้วหนึ่งขวด ขอสรุปการทดลองครั้งนี้ก็คือการให้อาหารให้แค่เพียงหนึ่งช้อนก็พอ และเวลาตากแดด ก็วางไว้บนกำแพง แดดไม่ต้องร้อนจัดจนเกินไป มีร้อนแล้วก็มีร่มบ้างเป็นบางครั้งบางคราว จะทำให้กลายเป็นสีแดงได้เร็วกว่า ก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ